สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ การตีราคาไม้ยางนะครับ ที่ยังเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่นะครับ ว่าพื้นที่ ที่ไหนขายได้แพงทำไมผมขายได้แพงจัง ทำไมคุณขายได้ถูกจังนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูเลยนะครับ ว่าต้นไม้นะครับเขาตีราคากันแบบไหนนะครับ จากคร่าวๆที่ผมได้ไปถาม คนที่เขาตัดไม้มานะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เขาจะตีราคานะครับ จากโคนนะครับ ขึ้นไปบนสุดนะครับ ว่ามีลักษณะสม่ำเสมอไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องนะครับ ลักษณะการนับต้นยางนะครับ จากเนื้อที่นะครับ5 ไร่ 10 ไร่ไม่รู้นะครับ แต่เขาจะนับเป็นจำนวนนะครับ ว่ามีกี่ต้นนะครับ แล้วเขาก็จะดูนะครับ ว่ามี ต้นใหญ่กี่ต้นนะครับ ต้นเล็กกี่ต้นนะครับ แล้วก็ต้นกลางกี่ต้นนะครับ นี่นะครับ แล้วเขาก็จะหาค่าเฉลี่ยนะครับ ว่าเขาจะให้ต้นใหญ่คุณน่ะกี่บาท ต้นเล็กกี่บาทนะครับ แล้วก็ต้นกลางกี่บาท นี่นะครับ โดยค่าเฉลี่ยแล้วก็จะดูนะครับ ว่าจาก ล่างนะครับ ขึ้นบนนะครับ มีลักษณะลำต้นที่ สม่ำเสมอไหมนะครับ ทรงพุ่มอยู่สูงหรืออยู่ต่ำถ้าอยู่ต่ำทรงพุ่มเขาก็จะไม่ได้ไม้ยางนะครับ นี่นะครับ แล้วการตีราคานะครับ เขาจะตีราคาต้นเล็ก ต้นใหญ่ต้นกลางไม่เท่ากันนะครับ สมมุติที่ของคุณน่ะมีต้นใหญ่เยอะนะครับ เขาก็จะไปกดราคาต้นใหญ่คุณแทน แต่ถ้าที่ของคุณนะครับ มีต้นเล็กเยอะนะครับ เขาก็จะมากดราคาต้นเล็กอีกนะครับ นี่คือเทคนิคการดูไม้ง่าย ๆนะครับ นี่ครับผมพามาดู โดยเฉลี่ยนะครับ แปลงนี้นะครับ ผมคิดว่าเขายังไม่ตัดหรอก <laughs> แต่ดูนะครับ ทรงไม้มันสูงนะครับ ใหญ่นะครับ ตั้งแต่โคนยันล่าง สมมุตินะครับ เขาตีราคาต้นใหญ่800แล้วก็ตีราคาต้นกลางนะครับ400แล้วตีราคาต้นเล็ก150นะครับ เฉลี่ย3ต้นนี้นะครับ ผลรวมกันแล้วก็มาหาร3นะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน450 บาทนะครับ แต่ถ้าแปลงนี้นะครับ สมมุตินะครับ มี100ต้นนะครับ ก็เอา450คูณ100นะครับ ก็จะได้ประมาณ 40,000 แต่ถ้ามีต้นใหญ่เยอะนะครับ จะดึงราคาได้นะครับ สมมุติให้ราคา800ละคุณมี800สัก100ต้น ในพื้นที่แค่นี้นะครับ มี100ต้น คุณก็คูณ100เข้าไปนะครับ ก็ 80,000 นี่นะครับ นี่คือเหตุผลนะครับ ที่การของการตีราคานะครับ ว่าเขาตีกันแบบไหน แต่ละพื้นที่นะครับตีไม่เหมือนกันแน่นอนครับทั้งราคายาง และราคาต้นยางครับเขาตีไม่เหมือนกันหรอก ถ้าคุณไปเจอคนตัดที่เขากดราคาคุณยังไงคุณก็ต้องโดนกดครับ แต่ถ้าคนตัดเขารู้จักคุณหรือว่าพอคุยกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าไม้ที่มันดึงราคาเป็นยังไงครับ นี่นะครับ ถ้าเขาชัวเฉลี่ยต้นไม้แบบนี้นะครับมันมีเยอะ ราคาตกแน่นอนครับเพราะเขาจะดึงราคาต้นใหญ่มาใส่ต้นเนี้ย นี่นะครับ แต่ถ้ามันมีต้นลักษณะแบบนี้เยอะๆนี่ครับราคายางเราก็จะสูง นี่นะครับ นี่ครับอันนี้ถือว่าเป็นต้นขนาดกลางนะครับมีขนาดกลางเยอะๆก็พอได้นะครับ นี่ครับการปลูกนะครับเน้นหนัก ให้ปลูกแบบห่างๆไว้ก่อนนะครับอย่าปลูกที เพื่อจะได้ไม้เม็ดเยอะๆนะครับ แต่มันจะมีไม้ประเภทหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร ให้ดูนะครับ มันเป็น พันธุ์อะไรไม่รู้มันเป็นไม้ยาง ทรงพุ่มต่ำนะครับดูนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร อาจจะได้น้ำยางนะครับ นี่นะครับอาจจะได้น้ำยางนะครับแต่ทรงพุ่มนะครับดูนะครับ มือผมถึงเลยนะครับแบบนี้นะครับไม่ได้ราคานะครับ เพราะว่าเขาจะได้ตัดไม้แบบเนี้ยเป็นท่อนๆเงี้ย เนี่ยสองท่อนเนี่ยประมาณท่อนละ1.50 เมตรได้แค่2ท่อนนะครับ เพราะงั้นจะถูกตัดราคานะครับ สำหรับคลิปที่ทำนะครับเจตนาของผมนะครับก็ไม่ได้มีผลประโยชน์นะครับแล้วก็ไม่ได้มีการจะมาแนะนำให้ทุกท่านนะครับ หันมาโค่นยางแล้วก็ปลูกอย่างอื่นนะครับตัวผมเองก็ยังตัดยางอยู่นะครับ แต่สิ่งที่ผมได้แชร์ไปเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขของราคาไม้ยางนะครับเป็นสิ่งที่ผมได้เห็นแล้วก็ได้ยินมาจริงๆนะครับ ผมเองก็ตัดไปแปลงหนึ่งแล้วก็ได้จริงนะครับในราคาผมตัดไปตอนนั้น200ต้นนะครับเป็นต้นเล็กซะเยอะผมได้ไป115,000 บาทมันเป็นเรื่องจริงนะครับผมก็ได้ยินได้ฟังสื่อสารมาจริงๆแบบนี้ผมก็เลยออกมาแชร์นะครับ ผมไม่รู้ว่าแต่ละพื้นที่นะครับเขาคิดราคาให้เรายังไงนะครับ ผมไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่คิดจะโค่นยางแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับ คนที่ยังกรีดยางอยู่สู้ๆต่อไปนะครับ